และตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านหลังใหญ่นะครับสามชั้นมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับอยู่ย่านอุดมสุขซึ่งมูลค่าบ้านหลังนี้ตั้งไว้ที่แปดสิบห้าล้านบาทนะครับเดี๋ยววันนี้ก๊อฟจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับว่ามีพื้นที่ใช้สอยอะไรบ้างแบบทุกมุมครับ ไปเลยครับ คือเมื่อเข้าบ้านหลังนี้เข้ามานะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นวงเวียน แล้วก็จะมีสวนที่ ตรงกลางนะครับ พื้นที่ตรงนี้ที่จะเป็นติดมุมที่สุดเพราะว่าพื้นที่ของซอย อุดมสุขสี่สิบห้านะครับตั้งแต่บริเวณด้านหน้าเนี่ยจนมาถึงตัวบ้านจะมีการสร้างคอนโดมิเนียมนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ด้านข้างหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่จะทำในส่วนของอพาร์ตเมนต์เหมือนกันนะครับ มาที่พื้นที่แรก ฝั่งริมรั้วของตัวบ้านนะครับ พื้นที่ตรงเนี้ยดีไซน์สามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็มันจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นร้านสามารถทำร้านได้เลยนะครับเดี๋ยว อืม เนี่ยลักษณะของตัวพื้นที่จุดแรกอันนี้แค่จุดแรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของพื้นที่ที่สามารถที่จะทำซึ่งก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าจะเป็นในส่วนของทำร้านสเต็กนะครับ ใครที่จะเปิดร้านเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำธุรกิจได้หรือว่าจะใช้เป็นพื้นที่อื่นๆก็ได้นะครับเพราะ อันนี้ประตูมันเปิดได้
เปิดได้ จริงมันเปิดได้แต่ตอนนี้เขาปิดไว้
เปิดแล้วก็เป็นประตูข้างนอก
ถูก
หลังจากที่เข้าไปดูในส่วนของตัว บ้านนะครับส่วนแรกเดี๋ยวพาวนดูรอบนอกก่อนนะครับหลังขึ้นไปมาแล้วมันเป็นดาดฟ้าด้วยนะ สามารถที่จะ ขึ้นไปนั่งเล่นข้างบนได้บรรยากาศเย็นๆนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล ว่า อุ้ย ส่วนที่เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับว่าพื้นที่ตรงลานจอดรถ มันสามารถเดินขึ้นไปแล้วก็เป็นดาดฟ้าได้เดี๋ยววันนี้ จะพาขึ้นไปดูนะครับคร่าวๆให้เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนของตัวบ้านนะครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน แล้วก็ทางเข้านะครับก็จะอยู่ทางนี้ซึ่งพื้นที่ด้านในเดี๋ยวจะให้ดูมันจะเป็นโถงสไตล์การตกแต่งมันจะเป็นแบบแนวยุโรปนะครับแล้วก็ห้องนอนต่างๆในในบ้านนะครับจะออกแบบดีไซน์คล้ายๆกับโรงแรมเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูชั้นแรกก่อนนะครับไป โอเคเข้ามาถึงที่ตัวบ้านนะครับ พื้นที่ห้องฝั่งทางขวามือเนี่ยก็จะเป็น เอ่อเป็นห้องที่เขาเรียกว่าเป็นห้อง ห้องรับแขก ที่ชั้นล่างนะครับ นี่คือห้องแรกนะครับ ส่วนโซนพื้นที่ฝั่งนี้ก่อนหน้านี้จะเป็นในส่วนของน้ำตก ก็จะมีแต่ว่าไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ยังปล่อยเอาไว้อยู่สำหรับใครที่สนใจเนี่ยแล้วอยากจะทำให้มันเป็นน้ำตกเหมือนเดิมก็สามารถทำได้เพราะว่าโครงสร้างทุกอย่างยังคงอยู่นะครับ มาที่ห้องถัดไป ส่วนของห้องตัวนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกเช่นเดียวกันเดี๋ยวให้เข้าไปดูนะครับ เราจะเข้าเป็นบางห้องเพราะว่าดีไซน์ในแต่ละห้องเนี่ยมันมีความคล้ายกันอันนี้คือชั้นล่างจะเป็นพื้นที่ห้องรับแขกที่สามารถที่จะ ให้นอนได้นะครับแล้วก็นั่งดูทีวีตรงบริเวณจุดนี้ครับ มา เสร็จ สองห้อง ห้องฝั่งนี้ห้องเก็บของครับ พื้นที่เก็บของกว้างซึ่งสามารถทำอย่างอื่นได้นอกจากเป็นห้องเก็บของจะทำเป็นห้องนอนหรือเป็นห้องรับแขกก็ได้เช่นเดียวกันครับ ห้องลักษณะเดียวกันนะครับก็คือ เป็นห้องเก็บของได้แล้วก็สามารถใช้สอยเป็นห้องพักได้เพราะว่าตัวนี้จะมีห้องน้ำในตัว ห้องถัดไปเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าใช้เวลาน่าจะนานพอสมควรเพราะว่าห้องมันเยอะมากนะครับ โซนฝั่งนี้ จะเป็นห้องเมื่อกี้เขาบอกเป็นห้องซักผ้า เก็บเสื้อผ้ารีดผ้าจะใช้ห้องตัวนี้ได้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นโซนพื้นที่ห้องเก็บของเช่นเดียวกันครับ ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นประมาณนี้อยากให้ดูดีไซน์ตรงนี้มาก แบบมันสวยงามมากนะ ไปดูชั้นสองนะครับชั้นสองนี้จะเป็นโซน ห้องนอน มา <laughs> ใหญ่มาก ทางนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปทีหลังจะเป็นในส่วนของโซนชั้นสามนี่แบบเป็น outdoor เลยโปร่งๆนะครับมีห้องเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูพื้นที่ตรงนี้บริเวณชั้นสองนะครับ จะมีทั้งหมด อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ แล้วก็เป็นห้องนอน ห้องนอน ห้องเก็บของ แล้วก็มีห้องฟิตเนสนะครับ เดี๋ยวให้ไปดู ในส่วนของตัวห้องเบื้องต้นหนึ่งห้องนะครับ ลักษณะห้องทุกห้องอาจจะเป็นมีความใกล้เคียงกัน สามารถให้แขกเข้ามา พักนะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนนะครับ ห้องนอนฝั่งนี้ก็จะเป็นระเบียง ห้องน้ำห้องเก็บของ ห้องเหมือนตู้เสื้อผ้าดีกว่าห้องเก็บเสื้อผ้านะครับ จะมืดหน่อย พื้นที่ตรงนี้คือห้องเก็บของ แขวนเสื้อผ้าเหมือนตู้เสื้อผ้าครับแต่ว่าเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ มหึมา ปิดตรงไหน
นั่น
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ในตัว ไปต่อ <laughs> อีกยาวไกล
เปิดประตู
เดี๋ยวให้ดูระเบียงนะครับ ระเบียงทุกห้อง หนักมาก จริงปกติครับสามารถทำสวนปลูกต้นไม้เป็นธรรมชาติได้หรือใครที่จะแบบ จริงๆดีไซน์มันเหมือนโรงแรมมากเลยนะ แบบจากที่เข้ามาดู เดี๋ยวไปห้อง อื่นต่อห้องนอนตรงเนี้ยหลักๆจะมี เบื้องต้นที่ทำเป็นห้องนอนสามห้องมีห้องนอนใหญ่ แล้วก็จะเป็น ห้องนอนเล็กนะครับ นี่ขนาดห้องนอนเล็กนะแล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งฝั่งตรงข้ามเหมือนกันเลย ก่อนจะไปถึงโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่สามารถใช้เป็นพื้นที่นั่งกินข้าว นั่งกินกาแฟหรือว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยส่วนรวมแล้วกัน นี่ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ
ไป
ห้องตรงนี้เป็นโซนด้านหลังเนาะหลังบ้าน มีห้องน้ำมี ห้องเสื้อผ้าเหมือนกัน นี่ก็ห้องเก็บเสื้อผ้าครับ อ๋อ
อืม
ปิดผิดปิดผิด ไฟมันเยอะ ไป เดี๋ยวไปห้องถัดไป นี่ก็เป็นในส่วนห้องนอนห้องที่สาม ส่วนโซนพื้นที่ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นสองประตู ฝั่งนี้จะเป็นห้องเก็บของ เก็บกระเป๋า ของต่างๆนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องครัวเล็ก ซึ่งตรงนี้จะไว้ใช้แบบชงกาแฟกินข้าว แต่ว่าจะทำอาหารไม่ได้ ถ้าทำอาหารจะต้องใช้ครัวที่บริเวณด้านล่างนะครับ โอเค นี่ก็เป็นห้องเบื้องต้นนะครับ ให้ดู ตอนนี้คือเริ่มเหนื่อย เพราะว่าพื้นที่เยอะมากนะครับ จริงๆห้องนี้ก่อนหน้านี้มันจะเป็นห้อง ดูหนัง แต่ตอนนี้กลายเป็นห้องฟิตเนสครับ ดูพื้นที่กว้างสามารถทำอย่างอื่นได้ ทำ เอ่อ ถ้าเกิดว่าทำเป็นห้องนอนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ ส่วนบริเวณด้านริมที่เขาบอกว่าเป็นห้องดูหนังตรงนั้นน่ะ จะมีการทำไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าใช้เครื่องฉายก็จะเป็นภาพเลยนะครับ ก็ สามารถทำให้มันเป็นห้องซีนีม่าเหมือนเดิมได้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องนอน ซึ่งตรงเนี้ยก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นบน ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนเหมือนกันนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นห้องที่ใช้ห้องนอนณตอนนี้จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้อง และห้องที่ห้าจะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ ในการทำอะไรก็ได้ หรือว่าห้องครัวต่างๆ สามารถพลิกแพลงได้ครับ สำหรับใครที่สนใจ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ชั้นสาม ที่เป็นห้องเรียกว่าเป็นห้อง outdoor นะครับ ถึงทางขึ้นสู่ บ้านที่เป็นโซน outdoor ข้างบนก็จะเป็นพื้นที่ มีห้องนอนหนึ่งห้องเป็นห้องใหญ่มากนะครับ แล้วก็ทางขึ้นก็จะเป็นการตกแต่ง จริงๆความรู้สึกนี่เหมือนอยู่ พื้นที่ที่เป็น ร้านอาหาร หรือว่าจะเป็นโรงแรมเนี่ย การตกแต่งลักษณะแบบนี้จะ ให้ความรู้สึกแบบนั้น ถ้าถามส่วนตัว ที่เห็นพื้นแบบนี้นึกถึงอะไรก็คือ เขาดิน โซนนี้จะเป็นห้องพักนะครับ เป็นห้องพักของที่บ้านนี้ สามารถทำเป็นห้องนอนได้ ทำเป็นห้องอเนกประสงค์อย่างอื่นได้นะครับ ห้องค่อนข้างกว้าง ล่าสุด เริ่มหอบ <laughs> เหนื่อย นี่ครับโซน outdoor ของบ้านหลังนี้นะครับ นี่คือการตกแต่งสไตล์เหมือนโรมัน คือพื้นที่ตรงนี้ถ้ามองว่ามันคือ โรงแรม เหมือนเป็นบาร์ครับ บาร์น้ำ พื้นที่ตรงนี้ทำอะไรได้กิจกรรมที่เป็น outdoor รับบรรยากาศนะครับปลูกต้นไม้ ใบเรือต่างๆตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง จะมีห้องน้ำนะครับสามารถใช้ได้ห้องเก็บของ และชั้นบนเนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ว่าสระว่ายน้ำมันไม่ได้ใช้แล้วนะ เราสามารถมาปรับปรุงได้นะครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน จะเป็นโซน ของ สระว่ายน้ำนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ใช้งานนะครับมันก็เลย เป็นสภาพแบบนี้แต่ว่าสามารถที่จะมาปรับปรุง ให้เป็นสระว่ายน้ำที่สวยได้เหมือนกัน ระยะ ถ้าจำไม่ผิด มันยี่สิบห้าเมตรหรือประมาณนี้ยี่สิบห้านะ ถ้าถ้าไซส์ประมาณนี้นะครับ ใช่พื้นที่จะทำเป็น slope พื้นที่ฝั่งทางนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง เมตรแล้วก็ฝั่งทางนั้นน่าจะอยู่ประมาณสักสองเมตรนะครับคือจะทำเป็น slope ลงเท่ากันแล้วก็ตัดลง เท่ากัน นี่เป็น <laughs> เหนื่อย เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือจะมีสระว่ายน้ำที่ตัวบ้านชั้นสามครึ่งนะครับ อ่ะโซนพื้นที่ด้านบนนี้นะครับมันจะเป็นดาดฟ้า ซึ่งจะขึ้นได้โดยจากห้องนี้นะครับ คือทั้งเนี้ยทั้งหมดจะเป็นห้องหมดเลยห้องรับแขก ห้องนอน ห้อง แต่งตัวแล้วก็จะเป็นในส่วนของครัวเล็กๆน้อยๆนะครับที่อยู่ภายในบ้าน ก็ จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วแหละในส่วนของบ้านหลังนี้เดี๋ยวผมบอกนิดนึงว่าบ้านหลังนี้ มีเนื้อที่โดยประมาณสักไร่กว่าๆนะครับมันอยู่ที่หกร้อยสี่สิบหกตารางวา ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ ใกล้ๆด้านหน้าซอยอุดมสุขสี่สิบห้า ตั้งแต่ต้นซอยยาวมาถึงติดตัวบ้านเนี่ยจะสร้างเป็นคอนโด แล้วก็จะมาถึงตัวบ้านเลย พื้นที่ตรงนี้จะซื้อ ไป ทำ อย่างอื่นหรือว่าอยู่พักอาศัยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะเอามาทำเป็นธุรกิจ ร้านอาหารหรือว่าเป็นโรงแรมคือด้วยดีไซน์ที่เราได้พาทุกคนเข้าไปดูเนี่ยมันเป็นดีไซน์ที่ต้องบอกว่ามันคือ pattern เดียวกับโรงแรมนะครับในส่วนของห้องนอน พื้นที่ใช้สอยต่างๆสามารถทำอะไรได้อีกนอกจากอยู่อาศัยนะครับใครที่สนใจนะครับบ้านหลังนี้ โดดเด่นตั้งแต่เข้ามานะครับ ประตูเป็นอิฐแดงตั้งแต่ประตูยันบ้านแล้วก็พื้นที่ใช้สอยด้านในนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ ใครสนใจทั้งหมดราคาอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านบาทนะครับ ย่านอุดมสุข ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ